กลอยมันจืดค่ะเลยค่ะ ปั้นแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องยังปั้นสองรอบถึงสามรอบนะคะ กลอยเฮาก็สิเหนียวแบบนี้เลยค่ะ ขนาดบ่ทันได้หมักอีก 2 มื้อเลยค่ะ อีก 2 มื้อให้มันเหนียวกว่านี้นะคะยามเอาไปเฮ็ดกินทั้งแซ่บทั้งเหนียวทั้งแซ่บค่ะกลอย สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะมื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นในเช้าวันที่ 23 สิงหาคมนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอากลอยไปเฮ็ดไว้ถ้ากินนะคะ ปีที่แล้วเย็นเฮ็ดไว้บ่พอเดือนซ้ำค่ะ กินหมด มีแต่คนมักค่ะ เอาไปฝากผู้ใดเพิ่นก็มัก แต่ว่าตอนแรกเอาไปฝากผู้ใดก็บ่มีไผกล้ากินเลยค่ะ เย็นต้องกินให้เบิ่งก่อน เพิ่นย้านตายนะคะ <laughs> ย้านเบื่อ แต่ว่ามื้อนี้เย็นก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด จนคลิปนี้ก็สิเทิงไปขุดแล้วก็เฮ็ดจนมันเป็นพุ้นเด้ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 12 มื้อ มันจั่งสิเป็นกลอยมาให้เฮากิน เฮาไปเบิ่งนะคะ พี่น้องว่ามีขั้นตอนหยังแหน่ แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องไปหาวัตถุดิบหลักเฮาก่อนนะคะ พี่น้อง ไปขุดกลอยกันค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ พี่น้อง เฮาก็สิไปป่ากลอยกันค่ะ นี่อันบ่อนที่ว่าเย็นปาดเปียกมันไว้ปีที่แล้วค่ะ เอาเปียกมาปอกอันบ่อนทางออก เบี้ยบักหลายเลยค่ะ เบี้ยกลอย เบิ่ง มีแต่ต้นกลอยค่ะ เป็นพันๆ ต้นพุ้นละมั้งเนี่ย ไปค่ะพี่น้อง เฮาไปหาวัตถุดิบกันค่ะ พอแล้วค่ะ แต่หัวบ่ค่อยใหญ่ กลอยข้าวเจ้าค่ะ มันของก็เปลี่ยนหัวอยู่ดี ปีนี้คือลงหัวสาดอะ ได้แล้วค่ะ หัวหนึ่ง หัวหน่อยเฮาก็สิฝังไว้ ปึ๊บ เอาสองหัวค่ะ มันของก็ลง ยินมากลนไว้โพด หลังจากที่เฮาขุดกลอยมาแล้วนะคะ พี่น้อง เฮาก็มาถิ่มไว้จักมื้อหนึ่งก่อนค่ะ อย่าฟ้าวฝานเปียกมันนะคะ พี่น้อง ให้มันออกเหี่ยวแดดจักหน่อย บัดนี้เฮาก็สินำมาฝานให้มันเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ YEN บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องปีนี้YENเฮ็ดแค่พอกินซื่อๆปีว่าหันYENเฮ็ดขายนำนะคะก็สิเอามาหลาย ปีนี้เอามาแค่10 โล เพราะว่า แซ่บอีหลีอยากกินค่ะ แล้วผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็อยากกิน ไอ้น้าที่เพิ่นพาไปหาเห็ดนะคะเพิ่นก็มักกินคือกัน ตอนแรกก็บ่มีผู้ใดกล้ากินนำYENจักคนหรอกค่ะ เขาเบิ่งหน้าตาYENแล้วบ่เชื่อว่าYENสิเฮ็ดกลอยเป็น <laughs> ลูกค้าก็บ่เชื่อคือกันค่ะ ก็เลยบอกว่าYENรับประกันรับผิดชอบทุกอย่าง <laughs> พอถ้าเพิ่นกินแล้วเพิ่นติดใจเพิ่นก็โทรมาสั่งอยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าYENบอกว่าYENบ่มีเวลาเฮ็ดนะคะ กับหนึ่งมันยากนำยามเราสิเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังอะค่ะYENก็เลยเฮ็ดแค่พอกิน บัดนี้เราก็สิหั่นนะคะพี่น้องคันเอาถิ่มไว้ก่อนมื้อหนึ่งอะมันสิบ่ค่อยคันอะ หั่นตามความ ชอบเลยค่ะ ตอนใหญ่ตอนน้อยแต่ว่าอย่าหั่นบางหลายเด้อค่ะ บางหลายมันสิมุน หนาหลายก็แผ่นใหญ่โพดค่ะเนี่ย มันก็หั่น พอถ้าเราหั่นแล้วแล้วนะคะบัดนี้เราก็สิ ล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะจากน้ำหนึ่งบัดนี้เราก็ กำเกลือลงไปค่ะ10 โลก็ประมาณจัก ถ้วยเนี่ยค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ YENใส่ไปแล้วนะคะ ใส่มัน จัก3-4กำมือค่ะ เพราะว่ายังเป็นเกียร์เม็ดใหญ่อะ นี่ค่ะใส่ลงไปนี่ก็สิแช่น้ำไว้10 โลก็ประมาณถ้วยหนึ่งอะค่ะแต่ว่าคันผู้ใดบ่แพงเกียร์ คันย่าน มันเบื่อนะคะใส่หลายๆได้เท่าใดก็ดีค่ะพี่น้องทั้งใส่หลายแห่งดี คันย่านมันเบื่อเนี่ย มันเขาก็ใส่น้ำให้มันท่วมนะคะเอาแค่พอท่วมเด้อค่ะ ท่วมประมาณนี้เขาก็ถิ่มไว้สัก3 มื้อค่ะ3 มื้อแล้วเขาก็สิมาเปลี่ยนน้ำมาล้างออก หลังจากผ่านไป3 มื้อแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้เขาก็สิมา ล้าง มันออกนะคะ น้ำมันก็สิเหม็นจักหน่อยนะคะพี่น้อง ซาวขึ้นก่อนนะคะให้เฮาอั่นคนๆคนๆแป้งน้ำแป้งมันออกก่อนค่ะแล้วบัดนี้เราก็ซาวออก ล้างแค่3-4น้ำค่ะ คันผู้ใด คันแช่เกียร์ครบ3 มื้อแบบบ่ต้องล้างแล้วบัดนี้คันผู้ใดสิล้างซุมื้อก็ได้นะคะแต่ว่าYENสิ ล้าง3-4น้ำแล้วYENก็สิแช่ไว้อีก3 มื้อแล้วYENก็จั่งสิมาล้างใหม่ แต่ว่าต้องล้างหลายๆน้ำเอาค่ะ คันผู้ใดเพิ่นมันก็ล้างเช้าล้างแลงได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดวิธีนี้ ปกติปีว่าหาหยังก็เฮ็ดวิธีนี้อะค่ะ แต่ว่าล้างหลายน้ำ คล้ายๆเราล้างให้มันออกแล้วบัดนี้เราก็แช่ให้ยางมันออกอีกนะคะ คันสมัยแต่กี้ก็เอาไปล้างน้ำคลองมันก็ล้างได้อยู่ค่ะพี่น้อง มันน้ำคลองมันสะอาดแต่ซุมื้อนี้ มันเทิงยาเทิงปุ๋ยอะค่ะ มื้อที่สามมันก็สิอ่อนแหน่อยู่ค่ะ เริ่มอ่อนแล้ว แต่ว่าเฮ็ดตอนใหญ่มันจั่งบ่หมุนนะคะ เดี๋ยวเราก็ล้างกลับไปกลับมาสี่ห้าน้ำนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเย็นล้างก่อนนะคะ จั่งมาเบิ่งใหม่ อันมันสิโดนนะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะ หลังจากเราล้างครบน้ำที่สี่แล้วนะคะ เอ้ย ที่ห้าแล้วค่ะพี่น้อง ห้าหกน้ำแล้วเด้ คันพี่น้องอยากล้างหลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ มันบ่ตายตัวนะคะ มันสิล้างประมาณห้าหกน้ำนะคะ วันนี้ยังก็สิเอาขึ้นไปใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปใส่ถังเก่าไว้ ถังเก่านี่ก็ต้องล้างให้มันสะอาดเด้อค่ะ เราก็สิเอาไปแช่ แล้วนะคะ บัดนี้เราก็เปิดน้ำใส่ไว้ค่ะ บัดนี้ใส่ให้ท่วมเลยเด้อค่ะ ใส่จนท่วมเลย ก็สิถิ่มไว้ประมาณ 3 มื้อค่ะ แล้วเราก็สิมาล้าง แล้วก็อีก 3 มื้อเราก็สิมาล้าง แล้วก็จั่งเอาไปทับน้ำออกค่ะ ก็ถิ่มไว้อีก 2 มื้อ แล้วก็จั่งสิกินได้ค่ะพี่น้อง ให้มันกาม ทับน้ำออกให้มันแห้ง ยากจักหน่อยแต่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง วิธีห้องเย็นมันสิยากจักหน่อย แต่ว่ามันชัวร์กว่าค่ะ ชัวร์กว่า น้ำท่วมแล้วนะคะ อีก 3 มื้อเราจะมาพ้อกันใหม่นะคะพี่น้อง หลังจากที่เราหมักครบได้ 3 มื้อแล้วนะคะพี่น้อง ก็สิเป็น 6 มื้อแล้วแม่นบ่ค่ะ บัดนี้เราก็สินำมาล้างค่ะ อันนี้ยังบ่ได้ปิดฝาไว้ ยังเปิดไว้ มันก็สิออกเขียวๆหน่อย เดี๋ยวเราล้างออกมันก็ขาวค่ะ บัดนี้เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะพี่น้อง ล้างค่ะ ล้างกลับไปกลับมาหกน้ำค่ะพี่น้อง ล้างน้ำสะอาด เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนล้างแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราล้างจนสะอาดดีแล้วนะคะ หกเจ็ดน้ำ บัดนี้เราก็สิเอาไปแช่น้ำไว้คือเก่าค่ะ นี่ก็สิล้างน้ำนี้น้ำสุดท้าย โอ๊ย เพราะว่าเมากลอยบ่คือเมาเหล้าเด้พี่น้อง เมากลอยนี่ได้เอิ้นรถโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ บัดนี้เราก็สิหมักทิ้งไว้อีก 3 วันค่ะ อีก 3 มื้อค่ะ มาพ้อกันก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราหมักไว้ครบ 3 มื้อค่ะ แต่ว่าเย็นลืมค่ะ ถิ่มไว้ 4 มื้อ เย็นไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้อง บ่มีเวลาเลย แต่ว่ามันก็ยังได้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เย็นอยากให้พี่น้องฝานตอนใหญ่ๆ หนานิดนึงก็คือว่ามันสิหักนะคะ มันมุ่น เย็นลืม เราก็ทำการล้างอีกจัก รอบนี้สิล้างประมาณจักแปดเก้าน้ำพุ้นละค่ะ เป็น 10 พุ้นละค่ะพี่น้อง ล้างให้มันสะอาด เดี๋ยวเย็นล้างแล้วเราก็มาเบิ่งนะคะ ว่าเราสิเอาไปทับจั่งใด แต่ว่าเย็นมีวิธีลัดก็คือว่าพี่น้องบอกมาค่ะ ว่าให้เอาไปปั่นกับเครื่อง มันจั่งบ่เสียเวลานะคะ เพราะว่าคันเอาไปทับก็เสียเวลาอีก 2 มื้อพุ้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาพ้อกันตอนล้างแล้วนะคะ ค่ะพี่น้อง เราล้างได้ครบเจ็ดแปดน้ำแล้วนะคะ นี่ก็เป็นน้ำสุดท้าย ยังสิเอาขึ้นแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วนะคะ บัดนี้เราก็สิเอาใส่ผ้าด่าง ไปเข้าเครื่องซักผ้าค่ะ หรือว่าผู้ใดสิเอาถังน้ำของหนักๆ มาทับก็ได้ค่ะ คันบ่มีเครื่องซักผ้า ก็ใช้เวลา 2 มื้อค่ะในการทับ แล้วก็เอาไปกินได้เลยค่ะพี่น้อง เอาไปนึ่ง เอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวกลอยก็ได้ค่ะ แซ่บ วันนี้เราก็สิเอาไปเข้าเครื่องซักผ้าค่ะพี่น้อง เราก็สิเอาลงเครื่องซักผ้าเลยนะคะ นี่เราก็ปั่นค่ะพี่น้อง ปั่นจักสองรอบค่ะ นี่ก็เป็นกลอยที่เราปั่นแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ยังปั่นสองรอบถึงสามรอบนะคะ กลอยเราก็สิเหนียวแบบนี้เลยค่ะ ขนาดบ่ทันได้หมักอีก 2 มื้อเด้อค่ะ แต่ว่าเย็นก็อยากกินแล้ว เย็นก็สิเฮ็ดกินมื้อนี้เลยค่ะ แต่ว่าเย็นก็สิบอกวิธีหมักกลอยอีก 2 มื้อให้มันเหนียวกว่านี้นะคะ ยามเอาไปเฮ็ดกินทั้งแซ่บ ทั้งเหนียวทั้งแซ่บค่ะ กลอย ทั้งอยู่ไว้ 5-6 มื้อ หลังจากที่เราเฮ็ดเป็นแล้วเนี่ย ที่เราเหยียบน้ำ หมักน้ำมันออกแล้ว ที่เราล้างขึ้นมา คือว่าเราปั้นน้ำมันออก คันสมัยโบราณก็สิเอาตีนเหยียบนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เราก็ใช้เครื่องซักผ้า หรือว่าเอาของทับ เหยียบน้ำมันออกแล้ว บัดนี้มันก็สิเหนียวแบบนี้ค่ะ บัดนี้เราก็หมักไว้อีกจัก 2 มื้อ นำกระจาดใบตองห่อมา เราก็เอาใส่กระจาดค่ะพี่น้อง สิหมักไว้ หมักไว้ หลายเติบอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ากะ หญิงก็เอามาหลายหัวเติบอยู่ เป็น 10 กิโล 15 กิโลพุ้นน่ะ ได้ส่ำนี้อะค่ะ เฮ็ดแล้วมันยุบลง ฝานแล้วมันก็ยุบลง อันนี้เฮาก็เอาใบตองมาห่อนะคะ มาปิดปากมันไว้ ปิดไว้ หมักไว้หลายมื้อเติบค่ะ ใบตองห่อไว้ หาฝามาปิดทับไปอีก ไว้จัก 2 มื้อค่ะพี่น้อง ไว้ 2 มื้อ ถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็บ่ต้องปิดแน่นหลาย ปิดเพราะว่าเฮาหมักให้มันอ่ำแหมค่ะ คือจั่งเฮาบ่มกล้วยบ่มหยังนี่ล่ะค่ะ ก็แล้วแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้อง อันวิธีเฮ็ดกินก็เอาไปล้างก่อนค่ะ ก่อนสินึ่งจักสองน้ำ หรือว่าสามน้ำก็ได้ คันพี่น้องย้านมันบ่สะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งใส่บักพร้าว นึ่งใส่บักอึ แล้วก็นึ่งจักประมาณ 40 ถึง 50 นาที เฮาก็ปรุงลง ตอนมันร้อนๆ เฮาก็เอามาคลุกน้ำตาลนะคะ มันก็สิละลายเข้ากันแซ่บปานหยังค่ะพี่น้อง หญิงก็ขอตัวลาก่อนนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาเฮ็ดวิธีเฮ็ดกลอยให้เบิ่งนะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆ สูตรนี้รับประกันว่าบ่เมาแน่นอน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ